กลับมาสนุกกันต่อกับการดูดวงแบบไม่เห็นหน้าของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษซึ่งในคำพยากรณ์ชุดที่1นี้ต้องบอกเลยว่าตรงมาก และคำพยากรณ์ชุดที่2ก็พร้อมรออยู่แล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นเราไปชมกันต่อเลยครับ
ดวงชะตานี้ลัคนาอยู่ราศีเมษพอดาวเสาร์มาเล็งดวงชะตาเป็นมหาอุดคุณวิเศษของอุดมีครับ คือดาวเสาร์เดิมเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะ กัมมะเป็นมหาอุดแปลว่างานนั้นมีสิทธิ์จะรุ่งโรจน์โชตนา ยิ่งใหญ่มีมุมของความสูงส่งบนภาระอันหนักอึ้ง เพราะมหาอุดเนี่ยแปลว่าสูงส่งถ้าโบราณเนี่ยย้อนยุคเป็นอดีตเลยนะครับเขาจะดูดวงคนประเภทนี้ แล้วให้รับราชการหรือให้ทำงานรับใช้ใกล้ชิดในเจ้านายชั้นสูง ต้องสร้างบุญกุศลความดีมาหลายชาติภพนะแม้ว่าบางอย่างบางเรื่องไม่ชอบ ไม่ใช่ที่ฝันแต่มันมาจากอะไรพันธุ ปัตนิร่วมกรรมะมาจากครอบครัววงตระกูลเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือสายใครที่มีเกี่ยวข้องกับสัมพันธ์เครือญาติจิตวิญญาณบอกว่าต้องอย่างนี้ต้องทำมันเป็นการส่งต่อเป็นสันตติส่งต่อมานี่คือความหมายนะครับนี่ประการที่หนึ่งแต่ทีนี้มันมีมุมที่เห็นว่าเสาเล็งดวงชะตาเนี่ยมันจะเข้าเกณฑ์พิทุบาทซึ่งเป็นเกณฑ์ร้ายเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11กาลาหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน เห็นไหมครับดวงนี้เป็นดวงชะตาที่เรียกว่าดวงแตก อันเกิดจากเคยผิดพลาดมันมีสองสถานผิดพลาดในเรื่องงานเพราะความไว้วางใจนะและผิดพลาดเรื่องเกี่ยวกับเงิน แต่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกประเด็นหนึ่งแต่มันมีเรื่องหนึ่งว่า
เห็นไหม ถูกต้อง
ดาวเสาร์ที่เป็นมหาอุดให้คุณวิเศษที่งานนั้นสามารถรู้รายละเอียดและส่งต่อสืบทอดรู้มีบารมีก็แล้วกันในงานที่คุณทำต้องมีบารมี คนทั่วๆไปทำไม่ได้ บางเรื่องเป็นเรื่องของ connection บางเรื่องเป็นเรื่องของความชำนาญการที่สะสมในวิชาเฉพาะอย่างเฉพาะละเฉพาะด้านนี่คือความหมายถามว่าผมรู้ไหมคืออะไรชัดๆไม่รู้หรอกผมไม่ใช่หมอเข้าทรงแต่รู้จากวิชาว่าเป็นงี้นะซึ่งโบราณบอกมาอย่างเดียวเลยว่าถ้าใครเกิดลัคนาราศีเมษดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนกรรมะจะต้องทำเกษตรกรรมนะเหล็กโลหะมันมีแค่นี้แต่ปัจจุบัน section ของงานมันมีมาก มันมีรายละเอียดอีกมากมายมันดาวเสาร์ผมเลยตีความหมายไปว่าภาระความรับผิดชอบรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องขององค์ประกอบที่มีการสืบต่อมาอันเกี่ยวข้องกับวงตระกูลครอบครัวแล้วที่สำคัญคือมันก็เลยเป็นพิทุบาทในมุมที่ อาจจะเป็นภาระความทุกข์บางการเวลามันไม่เข้ากับเรื่องมันก็เลยเป็นความทุกข์
และคำพยากรณ์ชุดที่ 2 เรื่องการงานของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษข้อที่ 1 ดวงการงานจะรุ่งโรจน์แต่จะมาพร้อมภาระอันยิ่งใหญ่ที่ต้องรับมือ ข้อที่ 2 ดวงชะตาจะได้ทำงานราชการและได้ใกล้ชิดเจ้านายชั้นสูง
มันเรื่องเงินใช่ไหม
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอันที่สองคือหมายความว่าเราทำเองถึงจะได้อันที่สองคือเรื่อง
ค่ะ อา
สูงส่งไม่ได้มีญาติค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ได้ตำแหน่งคุณหญิงคือเป็นหมอไง
ไม่ถูกคือไม่ถูกเลยเออฟังอีกสักที
มา คือเราเป็นความรู้สึก ผูกพันคือตั้งแต่เกิดเรียนจบเนี่ย ไม่เคยสนว่าอยากจะรวยหรืออยากจะมีเงิน
ค่ะ
แต่เราอยากจะทำให้สังคมมันดีขึ้น
อืม
แล้วเราก็ทำงาน ด้านกระบวนการยุติธรรมเพราะเราอยากเห็นแผ่นดินสงบ
อืม
แล้วมันก็เข้ามาอยู่ในเรื่องความยุติธรรม
ค่ะ
แล้วมันก็มาเกี่ยวกับเรื่องอีกหลายๆเรื่องจนทำให้เราไปทำงานภาคใต้ใช่ไหมคะว่าเราไม่อยากเสียดินแดงเนี่ยนี่คือเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะเกี่ยวข้องกับที่ว่าสูงส่งอะไรประมาณนี้ที่ได้เป็นคุณหญิงนะคะ
อา
ไม่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นพระองค์พระราชทานแล้วมันกลายเป็นภาระที่หนักที่บอกไม่อยากทำ เราไม่ทำก็ได้เพราะเรา70แล้ว
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เราต้องกู้
เราไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะคะคุณหมอ
เขาถามว่าช่วงนี้ทำอะไรเชื่อไหมตอบเขาว่าไงไหม
ค่ะ
กำลังกู้แผ่นดินอยู่
โอ้โฮคำนี้เท่มากเลยแล้วมีอยู่ดวงหนึ่งค่ะที่ฟังรู้สึกแบบโอ้บอกได้ขนาดนั้นเลยเห็นอาจารย์ลักษณ์บอกว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งที่คุณหมอต้องทำงานเกี่ยวกับโลหะมีดผ่าตัดนี่ถือว่าใช่ไหมคะเออส่วนการผิดพลาดในเรื่องของเงินเนี่ยอย่างที่คุณหมอเล่าไปเมื่อสักครู่ว่าคือการสั่งซื้อเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนสั่งหรอกแต่สุดท้ายมันมาพลาดถึงเราได้
จริง อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ ค่ะ ชีวิตเนี่ยนะบอกได้เลยว่าไม่มีวัน ทุจริตหรือโกงแต่ว่าคนอื่นพลาดแล้วเราต้องรับผิดชอบเนี่ยใช่ ก็อย่างที่บอกครั้งแรกที่โดนตั้งกรรมการสอบ
ค่ะ
ประพฤติชั่วร้ายแรงคือ เบิกเงินเพื่อจะทำโครงการพาผู้บริหารไปดูงานนิติวิทยาศาสตร์ที่อเมริกา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเบิกผิด
อ๋อ
เบิกผิดก็เบิกผิดสอบ3ครั้งก็ไม่ผิดคือมันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่แต่ว่าเจอการเมืองบอกว่าผิดนี่คือเงินครั้งที่1อันที่2ก็คือเรื่องของ
อืม อืม
GT 200ที่ปปช.
อืมโอ้โฮอันนี้ดังมากเลยค่ะ
ฟ้อง อัยการก็สั่งไม่ฟ้องแต่ปปช.ก็ฟ้องแล้วเอาเราไปประจานเข้าไปหมดเลยสุดท้ายศาลก็ตัดสิน ว่าไม่ผิดก็คือไม่ได้โกงแต่ไอ้ที่โดนมากๆเนี่ยคือสึนามิที่โดนตำรวจกล่าวหาว่า
ค่ะ
โกงเงิน70ล้านเราก็เอามาจากไหนล่ะ ใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่าน
ค่ะ
นะประมาณนั้นน่ะ
แต่กว่าจะผ่านมาได้นี่มันก็สร้างความเจ็บปวดไม่น้อยเลยนะคะ
โอ้ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอาละค่ะแต่ว่าหลายเรื่องที่ฟังมานี่โอ้โฮฟังไปคุณหมอถึงขั้นขนลุกอยู่นะคะทีนี้ต้องถามอาจารย์ลักษณ์ต่อแล้วล่ะค่ะว่าคำทำนายชุดต่อไปของปรัชนีขอจัดแบบขนลุกต่ออีกข้างได้ไหมคะ
มาประเด็นของมหาอุดก่อนครับดวงชะตานี้มีมหาอุด2ดวงคือพระหัสบดีเป็นมหาอุดเหมือนพลเอกชาติชายชุนวันเพราะฉะนั้นดวงนี้มีอำนาจมหาอุดอยู่ในราศีทวาร คือพระหัสบดีอยู่กรกฎ เสาร์อยู่ราศีตุลเนี่ยนะครับนี่เป็นดวงครูนะดวงนี้เอามาสอนคนอื่นได้เลยนะเป็นดวงชะตาผู้มีบุญวาสนาบารมีมาเกิดคือโบราณกล่าวไว้ชัดแค่ดวงเดียวนะไพร่ได้เป็นพญา นี่สองดวง โดยองค์ประกอบของสตรีผู้มีดาวที่โดดเด่นก็แปลว่ามีบุญวาสนาบารมีแต่เป็นอย่างนี้ครับ มันมีอยู่อย่างหนึ่งว่า พระหัสบดีเป็นมหาอุดอยู่ในภพพันธุ แล้วบังเอิญเจ้าเรือนภพพันธุเนี่ยก็คือพระจันทร์ แล้วเกิดวันอังคารทำให้จันทร์เป็นกาลีเรียกว่าพันธุกาลีนะ แล้วมีมฤตยูเนี่ยมาอยู่ในเรือนพันธุแล้วจันทร์ก็มาอยู่ร่วมกับเสาร์ซึ่งดาวคู่นี้เป็นคู่พลัดพรากและคู่สูญเสียแปลว่า ไม่รู้ว่าดวงชะตานี้เคยสูญเสียใหญ่ไหมเช่น เคยสูญเสียที่เกิดเหตุเพศภัยกับบ้านและครอบครัว เกิดกับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องบางประการที่เป็นเรื่องใหญ่ เช่นไฟไหม้บ้าน เช่นเกิดการโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลง เช่น มีการสูญเสีย บุคคลที่รัก ที่มีผลกระทบกระเทือนต่อจิตใจเนี่ยมันจะมีในเรื่องทั้งร้ายก็มีดีก็มีนี่จากความที่อธิบายถึงความเชื่อมโยงกับมหาอุด เสามหาอุดเนี่ยมันก็ดีเรื่องภาระ ความรับผิดชอบที่มีอำนาจนะและมีสันสติในความต่อเนื่องของ connection แต่มันมีอย่างหนึ่งว่า จันทร์ยังมาร่วมไอ้จันทร์มาร่วมทำให้เกิดพลัดพรากไง ทำให้ไม่มีเวลาที่จะทำให้สมบูรณ์ในเรื่องครอบครัวหรือบางประการชีวิตความสุขดังคนอื่นที่เคยมีเคยเป็นเพราะฉะนั้นสุภาพสตรีท่านนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ มีหวังมีฝันบางประการที่ตัวเองไม่เป็นเหมือนคนในวัยเดียวกันเช่นเพื่อนก็ไปเที่ยวไปเล่นไปสนุกเราไม่ได้ไปหรอกนี่ไม่ได้ไปหรอกแน่นอนคุณต้องมีชีวิตที่เป็นเหมือนกับ คนยุคโบราณ
คำพยากรณ์ชุดที่ 3 เรื่องอดีตของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษ ข้อแรกอาจเคยมีการสูญเสียครั้งใหญ่ที่เกิดกับบ้านและครอบครัว ข้อที่ 2 ในช่วงวัยรุ่นอาจมีความฝันบางอย่างที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นๆ
ว้าวไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยเหรอคะ
ไม่ได้ใช้เพราะว่าพอจบเรียนหมอ
อืม
หนักมาก
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นหมอด้านนิติเวชหมอพยาธิอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็หนักก็หมายความว่าไม่ได้ไปเที่ยวไปอะไรประมาณนั้นเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ให้ภาระก็หนักเพราะว่าแม่เป็นมะเร็งแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงไปอยู่ภาคใต้ตั้งแต่2547ถึง
ค่ะ
58มันเหมือนเราทิ้งไม่ได้ไม่ได้เที่ยวเลยค่ะ เพราะว่าขึ้นมาสัก 2-3 วันเราก็รู้สึกห่วงแล้วประเดี๋ยวมันจะมีระเบิด
ต้องกลับแล้ว
มันจะมีระเบิดไหมอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ เรื่องของการสูญเสียไหมคะเออ
เอาสูญเสีย คุณแม่เสีย เป็นมะเร็งไวมาก ตั้งแต่ปี58แล้วมันเหมือนเราขาดซึ่งพ่อและแม่ไปเลยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ย พอคุณแม่เสียคุณพ่อก็ไปมีใหม่เลยประมาณนั้นแต่มันเราไม่ได้มองเป็นความสูญเสียเพราะเราเป็นหมอมั้งมันก็เลยดูเป็นธรรมชาติแต่ที่สูญเสียจริงๆเนี่ยขโมยขึ้นบ้าน
มีครอบครัวค่ะ อืม โอ้ ถือเป็นการเสียทรัพย์สินเหมือนกันนะคะ
โอ้โหขอโทษคือ
เยอะแค่ไหนคะตอนนั้น
เรามีแหวนเล็กๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นเพชรอาจจะวงละ ไม่เกินหมื่นหมื่นสองหมื่นแต่ว่ามีเป็นกระบะ
ค่ะ โอ้
ประมาณนั้นน่ะ
ด้วยความที่ชอบใส่เครื่องประดับด้วย
เราก็ไม่ได้ทำทะเบียนเพราะว่ามันเป็นแหวนอีลูกกุ๊กกิ๊กประมาณนี้
อะฮะค่ะ
หมดเลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่
ทั้งบ้านเลยเหรอคะ
ที่บ้านเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่สะสมละ
อ๋อ
และช่วงหน้าเป็นครั้งแรกกับการเปิดดวงชะตาความรักที่ไม่สมหวังของคุณหญิงพรทิพย์
สุดท้ายก็คือเขาก็มีหลายคนน่ะ ใช่ไหมคะแล้วเราก็ตัดใจเลิกไปเลยแล้วเราบอกกับตัวเองเลยว่าจากนี้ฉันจะไม่รักใคร
ตามชมกันต่อช่วงหน้าครับ